ตอนนี้นะคะเรามาโซนวัดไอ้ไข่ วัดเจดีย์นครศรีธรรมราช แล้วเจอร้านกาแฟสดบ้านเลขที่เก้า คือสวยมากตกแต่งตามไปดูกันเลย มุมถ่ายรูปแบบดี นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ มีต้นพวงแสดด้วยค่ะ นี่คือต้นพวงแสดอืมอย่างสวย ไปดูมุมนั่งทานกาแฟบรรยากาศ เผื่อว่าใครมาวัดเจดีย์วัดไอ้ไข่ก็นี่เลย ร้านกาแฟสดบ้านเลขที่เก้า แถวเทพราช อำเภอสิชล นี่มีมุมนั่ง มีชิงช้า เห็นไหม มีชิงช้าแบบนี้ ชิงช้า นี่ พวงแสดอย่างสวยอะร่มรื่น นี่เป็นหินอยู่เนี่ย ถ้าเอาไปตกแต่งบ้านแบบนี้ก็สวยนะ เป็นเหล็กแล้วมีหินอยู่ข้างใน มุมนั่งชิล ข้างในก็จะเป็นติดแอร์